สวัสดีครับวันนี้เราจะมาเล่นเกมให้ทุกคนดูครับ
นี่ครับ นะครับสูงที่จะตายเลยนะครับ นี่ครับ ผมไม่รู้ว่าผมยิงไปตรงไหนแล้ว เมื่อกี้ผม
พี่รู้ไหมว่าพี่อังเปาทำไมถึงไม่เล่นโหมดสเวตโวครับเพราะว่าพี่อังเปา
อยู่
ไม่อยากเล่นครับ
นี่ครับ
อ่านพี่ดูอย่าลืมกดไลค์ให้ช่องเราด้วยนะครับ
นี่ครับโอ้โหผมเจอแล้วครับนี่ดอกหนึ่งครับ มันมาหล่นอยู่นี่เองนะครับ นี่เป็นครับ เดี๋ยวดูก่อนนะครับ นี่อันนี้ได้ครับโอ้โหเป็นไงครับมันนอน
แต่มันเป็นของปลอมนะครับของจริงเราไม่ได้ครับ มันผิดกฎหมายนะครับเราไม่อยากเสียตังค์ครับ
ง่ายนะ สวัสดีนะครับนานๆเดี๋ยวผมจะมา
ไปต่อเลย
แคสเกมใหม่ครับให้ดูนะครับ จะบอกอะไรหน่อยครับนานๆแบบ
เมื่อกี้กล้องเกือบตกนะครับ
พี่ผมอะแคสเกม แคสเกมอร่อยนะ
อยู่แล้วเรา ใช้โหมดสเวตโวถ้าผิดก็ขออภัยด้วยครับ เราใช้โหมดสเวตโว
โอ้ยเข้าใกล้ครับ
เราตอนนี้บ้านเรากำลังจะเดินครับเดี๋ยวเมื่อกี้ผมถ่ายให้ดูครับของช่องเป็น channel ครับ
แล้วก็ช่องอ่องเปา Channel นะครับนั้น
ที่ใช่ช่องอ่างเปา channel ช่องของป๊อปอิท channel ครับเดี๋ยวของป๊อปถ่ายนะครับ
เดี๋ย วพาไปดู ป่าก่อนนะครับ นี่ครับป่า สวยงามนะครับ สวยงาม ป่า เลยครับแล้วก็ เดินไปเดินมาไม่มีใครนะครับนี่ครับนี่ครับ จิ๊บจิ๊บโอ้โห เจอหมู่บ้าน เราจะเลยเร็วว่ะ แบบนี้เลยนะครับถ้าคุณเจอแบบนี้ ปัญหา เดี๋ยวผมจะทำ โลกหนึ่งให้ดูนะครับ แบบพื้นที่โลกว่างนะครับ ท่านผู้ชม ครับ ครับกดออกไม่ได้นะครับ <laughs> กดออกไม่ได้อีกแล้วครับ พวกเราเล่นไปต่อนะครับ นะครับกดออกไม่ได้นะครับ
เดี๋ยวผมกดให้ครับทุกคน ดูนะครับ
อุ้ยไม่ได้ครับ
ถ้าอย่างนี้มันกดไม่ได้ครับ อย่างนี้มันกดไม่ได้ก็กดออกเลย
กดออกก็ไม่ได้ครับ
ถ้ามันกดออกไม่ได้ก็ เอาอะไรยาบุยาไปยาบุยาไป
<laughs>
อย่างนี้นะครับผม เดี๋ยวผมให้ดูตัวเองครับ
นี่ครับ นี่ครับ
นี่ครับทุกคน นี่ครับ
เป็นไงครับ
ทุกคนดูครับนี่ครับ
สวยไหม ถือดาบได้ครับ
ไป เล่นต่อ
มาครับ มา
แคสเกมครั้งที่จริง
อาจจะกลับ
อย่าลืมกดไลค์กด
ได้หน่อยนะครับ
subscribe ช่องเราด้วยครับ
ให้ช่องอังปอง Channel นะครับโอ้ยเมื่อกี้กล้องหล่นนะครับ
เอ้ยไม่ใช่ครับ ช่อง Pop It Channel ครับ
ตืด
แล้วก็ช่อง Pop It Studio
ไม่ใช่ครับ
บ๊ายบาย
นั่นๆแต่